สวัสดีค่ะ เดนิส เจลีลชาค่ะ เป็นนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องธี่หยด 3 ค่ะ ในเรื่องก็รับบทเป็นหยาดค่ะ การได้กลับมารับบทหยาดอีกครั้งหนึ่งในภาคนี้ก็อันดับแรกคือรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าจริงๆตัวหยาดเขาก็เหมือนโตขึ้นไปอีก step หนึ่ง <laughs> ค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็เหมือนจริงๆมันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้านมากกว่า เพราะว่าจริงๆทุกคนในกองก็ค่อนข้างสนิทกันแล้วก็เหมือนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทำงานก็เหมือนไปเล่นกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครหยาดตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาค 3 ก็มีความเปลี่ยนแปลงมากพอสมควรค่ะ เพราะว่าตอนภาคแรกเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่เป็นเด็กมัธยมเนาะแบบแค่ม.3 อะไรเงี้ยพอมาภาค 2 ก็เริ่มแต่งงานแล้ว พอมาภาค 3 ก็เหมือนโตขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยพัฒนาการเขาค่อนข้างชัดเจนค่ะ แล้วก็เราก็ต้อง work กับสิ่งนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเขาค่อยๆโตขึ้น แล้วก็ผ่านเรื่องราวอะไรมากมายเหมือนใน part ที่มันไม่ได้เล่าในเรื่องอะค่ะ เหมือนแบบสมมติว่าผ่านไปแล้ว 3 ปี เราก็ต้องทำการบ้านกับ 3 ปีนั้นด้วยที่ในเรื่องอาจจะไม่ได้เล่า การตีความบทหยาดเพื่อเข้าถึงอารมณ์ให้ลึกขึ้นก็ จริงๆรู้สึกว่า เป็นการทำการบ้านใน background ละค่ะ อย่างที่บอกไปว่าช่วงระยะเวลาที่มันไม่ได้เล่าในเรื่อง เราเองก็ต้องทำการบ้านตรงนั้นด้วยว่า ระหว่างระยะเวลา 3 ปี 1 ปีนั้นน่ะหยาดเขาเจออะไรมาบ้าง เขาใช้ชีวิตยังไง กิจวัตรประจำวันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้อง background แน่นๆ เราถึงจะรู้สึกว่าเราเข้าใจตัวละคร ก็ทำการบ้านประมาณหนึ่งนะคะ หนูรู้สึกว่าด้วยการถ่ายธี่หยดอะมันเว้นไม่นาน คือถ่ายทุกปีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมันยังผ่านไปไม่นานมาก เราก็ยังพอ ซึมซับตัวละครกลับมาได้ค่อนข้างง่ายค่ะ แล้วก็แค่ทำการบ้านเรื่อง background เพิ่มเติม แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เอาหน้าเซตหมดเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนความเป็นหนังเราก็ต้องการความเป็นธรรมชาติ ส่วนใหญ่เราก็จะไป work กับตรงหน้าเซตเลย อารมณ์แตกต่างจากภาคก่อนหน้านี้ไหมก็แตกต่างมาก เพราะว่า ในภาคนี้ตัวละครหยาดเขาเหมือนแบบเหมือนมีลูกด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไกลตัวหนูมาก หนูยังไม่มีแฟนเลยแต่หนูต้องมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบก็ทำการบ้านหนักพอสมควรแล้วอารมณ์มันต่างค่ะ เพราะอารมณ์คนท้องกับคนปกติมันก็ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องทำการบ้านตรงนั้นด้วย แล้วก็พวกฉากหลอนๆเนี่ยมีแน่นอน เพราะว่าตอนช่วงท้ายๆของเรื่องเป็นช่วงไคลแม็กซ์เนี่ย แบบน่ากลัวมาก <laughs> ทุกคนต้องรอดูว่ามันน่ากลัวยังไง เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผีแล้วอะค่ะที่มันน่ากลัว แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นอีก จริงๆมีอยู่ประมาณฉาก2ฉากที่เรารู้สึกว่า ว้าวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันแตกต่างจาก2ภาคแรกก็คือมันจะเป็นฉากที่มีฉากหนึ่งที่หนูต้องเข้ากับนีน่า ใช่แล้วฉากนั้น น้องน่ากลัวมาก <laughs> คือเหมือนเขามีเหตุผลที่จำเป็นจะต้องเล่นเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกคนต้องดูว่าเพราะอะไรมันถึงน่าขยะแขยง มันไม่ใช่แค่น่ากลัว แต่ว่ามันแบบเห็นแล้วแบบอีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องอะค่ะ ช่วงท้ายที่ มันก็มีฉากที่ อีแบบนี้เหมือนกัน <laughs> อยากให้มาดูเพราะว่าจริงๆฉากเนี้ยทุกคนก็ตั้งใจเล่นมากๆ โดยเฉพาะตัวหนูเองที่มันเป็นส่วนที่สำคัญของเรื่องมากๆด้วยค่ะ เรียกได้เลยว่าทั้งเรื่องเนี่ยพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าทุกคนจะได้รับความรู้สึกใหม่ๆที่แตกต่างจากภาคแรกกับภาค2แน่นอนค่ะ คือถ้าเป็นประสบการณ์หลอนแบบว่ามีคนชอบถามว่าเจอผีบ้างไหมอะไรเงี้ย คือส่วนตัวหนูเป็นคนที่ไม่เคยเจอมาก่อน ก็เลยอาจจะไม่ได้กลัว แล้วก็แบบในเรื่องเองอ่ะก็ไม่มีเลยค่ะ แต่แค่ได้ยินมาว่าพี่ๆทีมงานอ่ะมีเจอบ้าง นิดหน่อย เพราะว่า location ที่เราไปถ่ายอ่ะมันน่ากลัว แบบไปถ่ายในถ้ำเราไปอยู่ในถ้ำแบบ3วันได้อะค่ะ คือแล้ว location มันค่อนข้างหลอนอยู่แล้วในตัว ส่วนตัวเป็นคนไม่กลัวผีเลยค่ะ <laughs> แบบไม่กลัวความมืดไม่กลัวผีอะไรเงี้ย คนที่กลัวส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบพี่แบร์นีน่า พี่แบร์ดูไม่กลัวใช่ไหม แต่จริงๆเขากลัวผีมาก ถ้าในฐานะนักแสดงนะคะที่เล่นมาตลอดตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคเนี้ยเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นมากเลยค่ะ เราได้อะไรหลายๆอย่าง อันดับแรกต้องเป็นเรื่องของตัวละครก่อนแล้วกันว่าเราได้อะไรจากตัวละครเยอะเหมือนกัน แล้วก็เรื่องการทำงานด้วยที่มันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูเลย แล้วมันก็เปลี่ยน mindset ในการแสดงของหนูไปเยอะมากๆเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเราเล่นละครมาก่อนเนาะ การเล่นละครกับการเล่นภาพยนตร์อะมันก็จะมีเทคนิคการเล่นที่ค่อนข้างต่างกัน พอเรามาเล่นภาพยนตร์เราจะรู้สึกว่าเหมือน มันมีความธรรมชาติมีความเรียลมากกว่า ก็เลยรู้สึกว่าเราชอบเทคนิคการเล่นแบบนี้ รู้สึกว่าตัวเองถนัดแบบนี้ แล้วก็ happy มากๆกับการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากธี่หยดภาคแรกอะเวลาหนูไปเล่นอะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่ธี่หยดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ยังใช้เอาเทคนิคจากที่เราเจอมาไปใช้ที่อื่นด้วย รู้สึกว่าคือเทคนิคจากหนังแล้วเอาไปใช้ต่ออะรู้สึกว่ามันช่วยเยอะมากๆค่ะ เรื่องความเป็นธรรมชาตินี่คือแบบเป็นอันดับแรกเลยที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากและความเข้าใจตัวละครเนี่ยสำคัญมากๆ หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าพอผ่านธี่หยดภาคแรกไปอ่ะหนูรู้สึกว่าหนูทำงานง่ายขึ้นในฐานะนักแสดงแบบว่าไม่ค่อยโดนติจากผู้กำกับมากเท่าไหร่ สิ่งที่เรียนรู้จากตัวละครหยาแล้วนำมาใช้ได้เลยคือความเป็นนักสู้ของเขาค่ะ คือถึงเขาจะเป็นเด็กผู้หญิงที่อายุน้อยมากๆ แล้วก็ต้องมาเจอเรื่องที่มันไกลตัวเขามากๆ แต่หนูมีความรู้สึกว่า เขาสู้มากถึงจะกลัวแต่ก็ต้อง ลงมือทำมันไปก่อนเพื่อแบบว่ารักษาครอบครัวของตัวเองเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออดีจังเวลาเรากลัวอะไรมากๆอ่ะเรารู้สึกว่าในชีวิตจริงอ่ะเวลาเราเจอเรื่องที่เราแบบ กลัวมากๆเราไม่อยากทำสิ่งนี้เลย แต่ว่าเราจะแบบไม่หนีปัญหาค่ะ เราจะเผชิญหน้ากับมัน อันนี้ รู้สึกว่า ยากมากเหมือนกันค่ะกับการที่จะเข้าใจตัวละครของหยาดเพราะว่าเขาสูญเสียน้องสาวไปในภาคแรกแล้วพอมาภาค2อะค่ะเหมือนเขาก็จมอยู่สิ่งนั้นมานานพอสมควรแล้วทุกคนจะสังเกตได้ว่าในภาค2อะหยาดเขามีอาการคล้ายๆกับ panic อยู่คือเป็นอาการหลังจากที่เจอเหตุการณ์เลวร้ายมาหนูทำการบ้านกับตรงนี้เยอะเหมือนกันว่าไปศึกษากับ อาการนี้ว่าเวลาที่ เขามีอาการนี้ขึ้นมาเขาจะแสดงออกยังไงเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำการบ้านตรงนั้นด้วยเพราะว่าเวลาหยาดเขาเจออะไรที่มัน แบบ trigger อ่ะเขาก็จะแบบว่าเหมือนแบบ panic อะค่ะแบบตั้งสติไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ทำการบ้านกับตรงนั้นด้วย ยากเพราะว่าเดนิสไม่เคยเป็นมาก่อนด้วย <laughs> ก็เลยยาก <laughs> แต่ว่าหนูรู้สึกว่าประสบการณ์ร่วมอะสำคัญค่ะคือเราลอง นึกภาพเวลาที่เราเจออะไรที่เรา ตื่นตระหนกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็เอามาปรับใช้ได้ประสบการณ์ร่วมสำหรับหนูสำคัญมากกับการแสดง แตกต่างจากหนังผีทั่วไปรู้สึกว่าตอนแรกอะทุกคนก็จะ คิดว่าธี่หยดก็คือเป็นผีคือเป็นปอบ ทั่วๆไป แต่หนูรู้สึกว่าสิ่งที่ต่างเลยคือ ใครจะคิดว่าหนังผีอะเราจะต่อยผี <laughs> เราไม่เคยเห็นมาก่อนในหนังไทยละกันหนังต่างประเทศเขาอาจจะมีบ้างแต่รู้สึกว่ามันใหม่มากกับหนังไทยพี่ยักษ์คือเหมือนกลายเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่ something ของไทยอะไรเงี้ยค่ะแบบอยู่ก็ลุกขึ้นมายิงผีต่อยผีอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอภาค2ภาค3อ่ะน้องๆก็เริ่มทำแบบนั้นบ้าง คือคนที่เขาดูธี่หยดเสร็จอะมีหลายๆคนมาพูดกับหนูว่าเนี่ยเด็กๆอะเขาไม่กลัวผีกันแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะต่อยผีเหมือนพี่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความต่างที่ธี่หยดไม่เหมือนเรื่องไหนเลยค่ะ คือก็มีหลายคนถามแล้วก็ให้ spoil บ่อยมากแต่ว่ารู้สึกว่าธี่หยด3อ่ะมันคือ combination ระหว่างธี่หยด1กับ2แล้วก็มีความ special มากกว่านั้นขึ้นมาอีกเพราะว่ามันเป็นหนังแอคชั่น เลยค่ะคือบู๊เยอะมากแล้วก็มีเทคนิค CG เยอะมากมีเทคนิคพิเศษการถ่ายทำอะ มากกว่าภาคแรกกับภาค2เยอะเลยอยากให้ทุกคนมาดูเพราะว่า เราเป็นคนไทยทำกันเองอะค่ะเรื่องเทคนิคพิเศษพวกนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นในหนังทุกเรื่องแต่ว่ามีในธี่หยด3ก็เลยอยากให้ทุกคนได้มาดู ถ้าไม่เคยดูภาค1กับภาค2อะ มาดูภาค3ก็ อาจจะงงนิดหน่อย <laughs> เพราะว่าเหมือนมันมีเรื่องราวที่แบบว่าต่อเนื่องกันมาอยู่อะค่ะถ้าเป็นไปได้ก็ไปดูภาค1กับภาค2ก่อนแล้วก็ถึงจะเก็ตในภาค3มากขึ้นแต่ว่าถ้าแบบไม่เคยดูเลยนะแล้วมาดูภาค3เลยอะสิ่งที่จะได้แน่นอนคือความมันค่ะ ทุกคนจะได้แน่นอนเพราะว่าต่อให้อาจจะไม่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแต่ว่ามันจะได้รับความมันคือฉากแอคชั่นเนี่ยเขาทำถึงมากๆแล้วก็เรื่อง ในโครงเรื่องเองอ่ะก็น่าจะไม่ได้ทำความเข้าใจยากมากขนาดนั้น ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะกับธี่หยด3นะคะอยากให้ทุกคนมาลองดูหนังผีไทยแบบใหม่ที่แบบว่ามีฉากแอคชั่นแล้วความหลอนก็ยังคงความหลอนไว้ในสไตล์ธี่หยดเหมือนเดิมค่ะถ้าทุกคนชอบหนังแนวนี้อยู่แล้วก็อยากให้มาลองดูประสบการณ์ใหม่ๆกันนะคะ